กับนมัสการท่านเจ้าคุณพระราชธรรมาลังการ เจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการท่านพระครูสันติพนารักษ์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดสาแพะอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง กราบนมัสการท่านมหาสมชาติ ชาตะปัญโย เป็นพระนักพัฒนาที่ ได้มาสนองงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีณที่นี้ครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อ ได้มีโอกาสดีที่ได้มีพระเถระผู้ใหญ่โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระรามหลวงท่านได้ตั้งปณิธาน ไว้สูงสุดเลยทีเดียวครับว่า ในสังคมในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันนั้นจะต้องอาศัย สถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ภายใต้ที่สัปปายะ ที่มีความร่มรื่นที่เป็นที่ปลีกวิเวก เพราะฉะนั้นอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีแห่งนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ ตั้งปณิธานไว้แล้วก็พยายามจะขับเคลื่อนมาโดยตลอด ระยะเวลามา 20 กว่าปีแล้วในโอกาสนี้หลังจากที่เราได้รับความเมตตาจากท่านมหาสมชาติชาตปัญโยเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระ นักปฏิบัติทั้งหลายแหล่และมาจำพรรษาที่นี้ ท่านหลวงพ่อมีทัศนะหรือมีมุมมองที่จะ ประชาสัมพันธ์เผยแพร่เพื่อจะให้ญาติโยมแฟนรายการตรงนี้ประการใดบ้างนมัสการด้วยความเคารพครับ
ขอเจริญพร ญาติโยม ที่ดูรายการโฟกัสณลำปาง วันนี้ วันที่29 มิถุนายน
ครับ
2564ท่านพระครูสันติพนารักษ์ วัดสาแพะอำเภอแจ้ห่ม ท่านอุกิจ
อธิจิตโตครับ
อุทิจิโต วัดโป่งชัย อำเภอแจ้ห่ม ได้มา เยี่ยมท่านพระมหา สมชาติ ที่ตั้งใจว่าจะมา
ครับ
จำพรรษา ในอุทยานสุนทรมุนีนี้ ต่อไป อุทยาน ที่หัวจากอุทยานสุนทรมุนีเนาะเดี๋ยวท่านบอกว่า เติมหน่อยอะไรก็
ครับ
อุทยานธรรม สุนทรมุนี
ครับ
เนาะอ๋อก็ดีเหมือนกัน แบบใหม่
สาธุ
ก็ช่วยกันคิดกันอ่าน ที่จะ ผลักดันให้สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เพื่อศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลายที่สนใจ ที่จะปฏิบัติธรรม ต่อไปข้างหน้า ได้มีโอกาส
ครับ
มาร่วมไม้ร่วมมือกัน เท่าที่ว่า จะอยู่ใกล้ อยู่ไกล แต่ว่าถ้าใจมันถึงแล้วก็ มาช่วยกัน สนับสนุน หลวงปู่ก็แสดงความยินดี กับทุกท่านทุกคนไว้ณโอกาสนี้ ขออำนวยพรนะ
สาธุและทราบข่าวว่าในวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 ครับท่านเจ้าคุณเป็นวันอาสาฬหบูชาและเป็นเทศกาลที่จะเข้าพรรษา ในกิจกรรมของอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีจะมีกิจกรรมการปลูกต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์อันนี้เป็นโครงการต่อเนื่องเป็นโครงการที่จะเสริมให้อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีเป็นที่สัปปายะเป็นที่ร่มรื่นด้วยและเป็นพุทธบูชาด้วยครับหลวงพ่อ
ต้นไม้นี่ก็ นั่นก็แปลกเนาะ ต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์นะ
ครับผม
อ๋อแปลก หลวงปู่ก็ยังไม่เคยหันคำเจ้า ถ้า มาปลูกที่นี่ก็โอ้ ญาติโยมจะได้รู้จัก
อืม
เพื่อมากราบมาไหว้
ครับ
รำลึกถึงพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์เนาะ
ครับผม
ห้าพระองค์ ก็รอโอกาส ที่จะไป วันที่
24
4ครับ
24
ครับผม
กรกฎาคม ก็ขอเชิญ ทุกท่านที่ได้ทราบ แล้วก็ได้บอกกล่าว เชิญชวนหมู่สาว อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายมาร่วมกันนักๆเลย
ครับ กราบขอบคุณอย่างสูงครับในประเด็นที่ ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการได้กล่าวไปถึงแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางแล้วก็สังคมออนไลน์โดยรวมแล้วคือในวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 เวลาประมาณบ่าย 2 โมงเราจะได้เรียนเชิญทางท่านนายอำเภอเมืองลำปางมาเป็นประธานทางฝ่ายคฤหัสถ์ครับ และรายละเอียดต่างๆในเรื่องการปลูก ต้นพระเจ้าห้าพระองค์และกำลังจะมีแนวคิดว่าจะสร้างเป็นลานพระเจ้าห้าพระองค์เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นการเรียนรู้เป็นการวิปัสสนากรรมฐานเดินจงกรมกิจกรรมรายละเอียดต่างๆอยากจะขอความเมตตาจากท่านมหาสมชาติชาตปัญโยได้ แสดงทัศนะหรือแสดงความรู้สึกความรายละเอียดตรงนี้สักเล็กน้อยครับนมัสการด้วยความเคารพครับ
เจริญพรถวายความเคารพหลวงปู่พระเดชพระคุณพระราชธรรมรังการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 เจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวง ถวายความเคารพท่านพระครูสันติพนารักษ์ด็อกเตอร์วัดบ้านสาแพะเป็นครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งของอาตมา เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่ท่านอาจารย์ บุญประสงค์และหลวงปู่ได้ นำเรียนไปแล้วเนาะญาติโยมทั้งหลายก็คงจะทราบดีว่า ตอนนี้ความสำคัญความจำเป็นในการที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวของประเทศไทยเรานั้นจำเป็นมาก เนื่องจากพื้นที่สีเขียวหรือว่าป่าน้อยลง พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสบอกสาวกทั้งหลายว่าเธอทั้งหลาย จงไปสู่โคนต้นไม้ ไปสู่ป่าช้า ไปสู่เรือนว่างเพื่อปฏิบัติธรรมเถิด พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าป่าไม้มีความสำคัญในการที่จะ
สาธุสาธุ
ปฏิบัติธรรม แล้วก็ต้นไม้ณปัจจุบันเนี้ยป่าที่มีในประเทศไทยของเราเนี่ยต้นไม้ที่มีคุณค่าที่หายากนี่ก็ มีน้อยลง
ครับ
เนาะโดยเฉพาะต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยเป็นต้นไม้ที่เกือบจะสูญพันธุ์แล้ว เพราะพื้นที่ปลูกไม่ค่อยมี
ครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่าที่ลึกเข้าไป แล้วก็ส่วนใหญ่คนก็หวงพันธุ์หวงเมล็ด
ครับ
ไม่ค่อยเอามาเผยแพร่เท่าไหร่ ก็จะมีต้นไม้อื่น ๆ ที่จะมาปลูก ฉะนั้นอาตมาเห็นว่าสถานที่แห่งนี้อุทยานธรรม ตอนนี้ใช้ชื่อว่าอุทยานธรรม
ครับ ครับอุทยานธรรมพระสุนทรมุนี
จริง ๆแล้วเป็นสถานปฏิบัติธรรม อุทยานพระสุนทรมุนีเขาก็สับสนกัน
ครับ
นึกว่าเป็นที่อุทยานแห่งชาติ ก็เลยว่าเอาเป็นอุทยานธรรมเหอะมันชัดเจน
<laughs> สาธุสาธุ อ่า
รวมคำว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมกับอุทยานมาเป็นอุทยานธรรม
ครับ
มันจะชัดเจนสำหรับคนที่รู้อ๋อที่เป็นอุทยานสำหรับปฏิบัติธรรม
ครับ โอ้ครับชัดเจนครับ
เนาะ เป็นอุทยานธรรมของพระสุนทรมุนี มาเห็นแล้วสิ่งต่างๆ ต้นไม้ที่หลวงปู่ปลูกไว้เนี่ย ต้นไม้บางอย่างนี่อายุสั้น
อืม
10 กว่าปีตายยืนต้นตายเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาต้นไม้เหล่านั้นออกแล้วก็ทดแทนด้วยต้นไม้พระเจ้าครับพระองค์
ครับ
อนาคตข้างหน้าอาตมาคิดว่า ตรงนี้ 5 ปีลานของต้นไม้ที่เราปลูกวันที่ 24เนี่ยจะเป็นลานธรรม
อืม
พระเจ้าครับพระองค์
ครับ
ซึ่งท่านพระครูสันติ เดี๋ยวจะให้ท่านได้บอกว่าพระเจ้าครับพระองค์เราจะมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง
ครับ
แต่ตอนนี้ต้นไม้ชนิดนี้จะเป็นต้นไม้ที่เป็นหลัก
อืม
ที่เป็นลานธรรมพระเจ้าพระองค์ ซึ่งจะให้ความชุ่มชื้นแก่สถานที่นี้ด้วย แล้วก็จะเป็นลานที่สำหรับปฏิบัติธรรมของญาติโยม
ครับ
ขณะนี้มีญาติโยมที่ติดตามการทำงานของอาตมาแล้วก็ บารมีของหลวงปู่ได้บริจาคสนับสนุนการเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์
ครับ
ร่วม 200 กว่าต้นแล้วจะปลูก
ร่วม 200 <laughs> เกินเกินเกินคาดเลยนะครับ
199 ต้น เฉพาะวันที่ 24 แต่ในพรรษานี้จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆ
อืม
คือหมายความว่าปรับที่ก่อนแผ้วถางเรียบร้อยค่อย
ครับ
ทำหลุมปลูกไปตลอดพรรษานี้ แล้วจะดูแลไปเรื่อยๆ จะปลูกที่นี่ให้ได้ 999 ต้น
อืม
เพียง
ก็
999ต้น
เป็นประเด็นที่ผมอยากแสดงทัศนะในฐานะผมเป็น ครูบาอาจารย์เรื่องส่งเสริมเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมก็แสดงว่าจุดนี้อาจจะกลายเป็นจุดแข็งหรือจุดเด่นที่ว่า พื้นที่ 47 ไร่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีจะกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้การรักษาต้นไม้ยืนต้นต้นไม้โตเร็วก็คือต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์
ใช่ใช่ ใช่ คนวันหลังคนจะมาเที่ยวอยากจะดูต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์
ต้องมาที่นี่
20 ปีขึ้นไปข้างหน้านี่เมล็ดของพระเจ้าห้าพระองค์นี่1 เม็ด10 บาทนะตอนนี้เขาขายกันตอืนนั้นไม่รู้เท่าไหร่
อ ม อืม
ซึ่งเราอาจจะไม่อยู่แล้วแต่ลูกหลานของเราอนาคตข้างหน้าเขาจะได้ใช้ประโยชน์
อืม
จากตรงนี้เนาะแต่ที่สำคัญก็คือคนรุ่นหลังจะได้มาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีลานธรรมพระเจ้าห้าพระองค์มันจะเข้ากัน
อืม ครับผม
ซึ่งสิ่งปลูกสร้างเราอาจจะไม่มีอะไรมากแล้ว
ครับ
มีต้นไม้มีอะไรก็เพียงพอสำหรับการปฏิบัติธรรมเพราะสิ่งต่างๆเราทำให้มันธรรมชาติอยู่ได้เราอยู่ได้
ครับ
เนาะอันนี้ก็เป็นบารมีของหลวงปู่ซึ่งอาตมาได้รับการประสานจากตุลุงกิจจากท่านพระครูสันติว่า
ครับ
เอ๊ะท่านมหาไปช่วยดูที่อุทยานให้หลวงปู่
อืม
ได้ไหมมาพัฒนาเรื่องนี้ก็พอมาเห็นแล้วก็เห็นว่ามันมีความจำเป็นที่พัฒนาจริงๆคือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกเนาะที่มันต้นไม้ที่อายุสั้นอ่ะมาเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าและอายุ
ครับ
มากขึ้น
อืม
ซึ่งในกระบวนการการทำงานในสิ่งแวดล้อมเนี่ย วันนี้เรามีบุคลากรที่ได้ดุษฎีบัณฑิต ด็อกเตอร์จากเรื่องของสิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งแวดล้อมท่านพระครูสันติพนารักษ์ครูบาอาจารย์ของอาตมานี้ต่อสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมมาด้วยตัวคนเดียวได้สร้างสิ่งเหล่านี้มาเป็นเวลาร่วม
อืม
40-50 ปี เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องต้นไม้เรื่องอะไรต่างๆท่านรู้จักหมดต้นไม้ชนิดนี้ปลูกยังไงควรจะดูแลยังไงท่านจะรู้หมดแล้วก็ในโครงการนี้ตั้งแต่แรกเลยอาตมาก็ปรึกษาท่านพระครูแล้วก็ท่านพระครูก็เห็นด้วย
อื
ว่าเราควรจะปลูกต้นสาระด้วยพระเจ้าห้าพระองค์ด้วยที่มีในพุทธประวัติ
ม ครับ
ที่ต้นไม้สำคัญทางพุทธศาสนาอาจจะเป็นลานธรรมสาระด้วยต้นสาระลานธรรมพระเจ้าห้าพระองค์ด้วยเราจะแยกกันไปซึ่งในประเด็นนี้เนาะก็ขอเมตตาท่านพระครูได้โปรดให้ชี้แนะให้คำแนะนำว่าโครงการที่เราจะทำจะเป็นประโยชน์ยังไงในอนาคตข้างหน้าเจริญขอถวายความเคารพครับ
ครับผม ครับ อืม นมัสการครับ
กราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6เจ้าวัดวัดบุญญาวาสวิหาร เจริญพรศรัทธาญาติโยม วันนี้ได้มาร่วม ปรึกษาหารือ การวางแผนกิจกรรมการพัฒนา สวน อุทยานธรรมพระสุนทรมุนี แห่งนี้ ก็ได้มี ท่านพระอาจารย์มหาสมชาติ อาจจะได้มาช่วยขับเคลื่อนในงานกิจกรรมของพระเดชคุณหลวงปู่ ในครั้งนี้ ก็ ต้นไม้ที่ไหนมีต้นไม้ก็มีสิ่งมีชีวิต นะมี พืชมีผักมี
ครับ
เห็ดมีอะไรมากมายแต่ต้นไม้นะเป็นทั้งสมุนไพรด้วย บางชนิดก็สำคัญทางพุทธประวัติ อย่างต้นสาระ สาระมีสองชนิดสาระลังกากับสาระอินเดีย สาระลังกานี่ก็จะดอกใหญ่เหมือนดอกบัว ที่วัดบุญญาวาสก็มีอยู่
อื
ทางศาลา
ม
แล้วก็สาระอินเดียเหมือนต้นเต็งต้นลังของไทยแต่ดอกจะดก จะ สีอมเหลืองหน่อยหนึ่งมีกลิ่นหอมอันนี้ก็สำคัญในพุทธประวัติ
ครับ
ที่ว่าต้นพระเจ้าห้าพระองค์นี้ ความหมายก็คือลูกของ พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยจะมีกลีบห้ากลีบ รูปร่างเหมือนพระพุทธรูป
อื
ห้าองค์
ม
ก็เข้าในพุทธประวัติ
ครับ
ในภัทรกัปนี้ที่ว่ามีพุทธเจ้าห้าพระองค์คือพุทธเจ้ากกุสันโธ พุทธเจ้าโกนาคมโนพุทธเจ้ากัสสโปพุทธเจ้าโคตโมและพระศรีอาริยเมตไตร
อื ม
เลย
แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยจันทร์สงมิ่งเชื้อแล้วก็ท่านผู้เกียรติทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรายการทางการส่งเสริมพระพุทธศาสนาและการพัฒนาสิ่งแวดล้อมวันนี้ ก้าวกับผมอาจารย์บุญประสงค์มิ่งเชื้อต้องขอกราบ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการเจ้าวาดวัดบุญญาวาสวิหารพระรามหลวง ที่ปรึกษาเจ้าคณะพระหกประธานมูลนิธิวัดบุญญาวาสวิหารพระรามหลวง กราบขอบพระคุณท่านมหาสมชาติชาตปัญโยท่านพระครูสันติพนารักษ์ด็อกเตอร์เป็นพระนักพัฒนาทางด้านสิ่งแวดล้อมและได้ผลงานประจักษ์ได้มีการถวายดุษฎีกิตติมศักดิ์ PhD จากประเทศสหรัฐอเมริกาด้านการพัฒนาสังคมและการพัฒนาสิ่งแวดล้อมวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางอยากจะขอเชิญชวนว่าในวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 เวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับจะมีท่านนายอำเภอเมืองลำปางท่านวาทิตปัญญาคมมาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ครับแล้วก็จะขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาปลูกต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์ที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีแห่งนี้ครับวันนี้รายการ ของอาจารย์สงมิ่งเชื้อ โฟกัสที่ลำปางขอให้ท่านได้รับเกียรติการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการของเรา ด้วยความเคารพครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ กราบ